โอเคครับ ก็ มาต่อเนาะ พอดีหายไปนานนะครับ พอดีผมไปเที่ยวเนาะ ไปพักผ่อน ก็มาครับ มาดูกันต่อเนาะว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงเนาะ เป็นหน้าไหนได้บ้างนะ ก็ฝั่งของรูปแบบเทรนเนาะในภาพย่อยมันจบละตรงนี้ จบหนึ่ง segment นะครับ ไม่ใช่เป็นแบบนี้เนาะ เป็นแบบ แบบนี้ แบบ non standard เนาะ ไอ้ไม้ที่ผมไล่ buy ตรงนี้ผมปิดไปแล้วนะครับ อะตอนนี้ไม้ sell ก็ target แล้วเนาะ 8R มีสองไม้ก็ รวมก็เป็น 16 นะครับ 16R ตรงนี้ ก็ในมุมมองเนาะสำหรับผมเนี่ย ถ้า ตรงนี้ใช่ไหมมันจบ segment ย่อยเดี๋ยวผมขอลบ จบ segment ย่อยตรงนี้ เออไม่ใช่ย่อย ใหญ่เนาะ เป็นตรงนี้เป็น A เฮ้ยตรงนี้เป็น A เนาะ ตรงนี้ลบไปแล้ว ตรงนี้เป็น A นะครับ จบ B จบ B ตรงนี้นะครับ จบ B นะครับ B ทำเป็นเท่าไหร่ของ A นะ มาดูกันชึบ B ทำเป็น มาจบตรงนี้เนาะ เกือบสองเนาะ ประมาณสองเท่า ของชุด A ใช้สองอืมไม่ถึงสองนะครับ ไม่ถึงสองไม่ถึงสองหนึ่งกว่าๆเนาะ ก็ถือว่าโอเคแหละอืม อะ แล้วมาดู แนวโน้มนะครับ ตรงนี้ segment ตรงนี้มันผ่านแหละ ชุดนี้มันผ่านไปแล้วเนาะ อะ มาดูกัน ในมุมมองผมตรงเนี้ย ผมจะมองให้เป็นสองแบบเนาะ ก็แบบแรกคือแบบที่มันเป็นตายแบบนี้นะครับ แต่ว่าครึ่ง segment ไป segment ย่อยตรงเนี้ย ขอลบแก้อันนี้ก็ได้ อืม ตรงนี้มันไม่ใช่ impulse เนาะ เพราะมันไม่ถึง มันไม่มีคลื่นใดคลื่นหนึ่งมันเป็นคลื่น extension เนาะ ไม่มี 5x 3x หรือ 1x แนวโน้มคืออย่างนี้ ตรงนี้มันจะเป็น non เนาะ ผมดูว่ามันเป็น non ตรงนี้ ถึงไหม โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ทำขึ้น x ตรงนี้หนึ่งนะ แล้วก็ไปต่อ ตรงนี้ x ปึ๊บ x จบนี่ ดัน ขึ้นมาอย่างนี้ เป็นนอนเนาะ ให้เป็นสีแดงนะครับ segment ย่อยอันนี้ให้เป็นสีแดงเนาะ ให้เป็นสีแดง ผมรับให้เป็นสีแดง ตรงนี้เป็นรหัสที่มันเป็น x ตรงนี้ ย่อทำมาจบหนึ่งตรงนี้ นี่คือหนึ่งมุมมองนะครับ จบหนึ่งตรงนี้ อะ มาดูกัน ฟึบ เพราะมันจบเนาะ มันจบดีกรีนี้ไปแล้วกำลังย่อทำดีกรีที่สองกรอบตรงนี้มันเลย61.8ไปแล้วเนาะ ย่อเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าผมจะให้มุมมองเนาะ ถ้ามันจะเป็นจริงอะ มันก็ไม่ควรจะย่อลึกมาขนาดนี้ เนี่ย 90เนี่ย ประมาณเนี้ย หลุดหนึ่งเนี่ย ไม่ควรมา เส้นแดงตรงเนี้ย ไม่ควรมาถึงเนาะ ถ้ามาถึงมันก็ไม่สวย นี่ ก็เป็นกรอบ POI ตรงนี้ ที่ผมว่าควรจะหยุดแถวๆเนี้ยแล้วควรไปต่อตามแบบเนี้ย จบประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมไล่สเกลมานะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะอันนี้จะมองเป็นBBC fail ก็ได้ แต่ว่ามันก็เป็น x เนาะ กรอบมันอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้คือกรอบที่ควรเห็นการดันลงมา ตรงนี้เนาะ อันนี้ด้านเวลาด้านราคาผ่าน ไปเช็คด้านเวลา ด้านเวลาน่าจะผ่านแล้วนะ ผมว่าผ่านแล้วลงมา ใช้เวลาลงมาว่าเร็ว ขั้นต่ำผ่านแล้วเนาะ อะ มาดูรหัสภายใน ตรงนี้ ย่อลงมา ตรงนี้เป็น C เป็น B เนาะ B ทำประมาณนี้ ย่อลงมา เป็นรูปแบบของซิกแซกเนาะ รูปแบบของซิกแซกที่ขึ้นมาแค่นี้ ประมาณ33ถึง38ลงขึ้นมา33ด้วยซ้ำจบนี่33โอเค เราจะหาเป้าจบตรงนี้ เราก็มาดู ถ้าเป็นซิกแซกเราจะใช้ตัวของextension เนาะ วัดจาก high บนสุดหรือจุดเริ่มต้นของ A มาตรงหัว A แล้วก็ยกมาที่ B ตรงนี้ นี่พอดี เราควรจะเห็นขั้นต่ำส่วนใหญ่มันจะมาทำประมาณหนึ่งเนาะที่เป็นซิกแซกมันคือกฎความเท่าเทียมเนาะเท่ากับขึ้น A เนาะขึ้น C ที่เป็นดีกรีเดียวกัน อันนี้ผมให้จบประมาณนี้มันกำลังสวยเนาะถ้ามาหนึ่งหรืออาจจะเหลื่อมๆมานิดนึง แล้วก็ขึ้นก็ได้ หรือจะลงมาตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องเห็นการรีบรีบดันขึ้นเนาะเอาจริงๆผมให้อยู่กรอบประมาณนี้กำลังสวย แต่ถ้ามันหลุดไปมาแถวๆนี้แล้วเนี่ย ผมว่าก็ไม่ควรจะเล่นแล้วเนาะอาจจะเป็นไปได้ว่า ไอ้ชุดที่ลงมาตรงเนี้ย อาจจะเป็นการเริ่มต้นของ C ละ C ใหญ่เนาะตรงนี้เป็น A เล็กเนาะ A เล็ก B เล็กตรงนี้ แล้วก็เป็น C ตรงนี้แทน C จบตรงนี้แทนเนาะเพราะมันก็หลุดดันหลุดหัว A มาแล้ว C จบตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นรหัสหน้าแล้วเนาะจบตรงนี้ลง ได้นะครับ ได้เหมือนกันถ้ามันจบแล้วมันก็ไป เพราะว่าจากการดันลงมาตรงเนี้ย มีความเป็นไปได้เนาะมีความเป็นไปได้ว่า เมื่อจบ B แล้วเนี่ย หรือเมื่อจบ B แล้วใช่ไหมครับ ใช่ B ใหญ่ปุ๊บ รหัสภายในตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็นimpulsive เนาะ impulsive หรือฝั่งเทนอะฝั่งเทนมาแล้วปุ๊บ แล้วมีการเทตรงนี้มา ตรงนี้รุนแรงเหมือนกัน ก็แสดงว่าตรงเนี้ยรูปแบบของลักษณะของ impulsive มันจบแล้ว ตอนนี้มันกำลังเป็นส่วนตัวของ corrective นะครับ หรือตรงนี้เป็นอะไร เป็น non direction ตรงนี้เป็น direction เนาะอืมกำลังทำ non direction แต่ถ้า non direction มันหลุดมา มันหลุดหัวตรง non direction ของตัวนี้มาเนี่ย มันก็เท่ากับว่ามันก็กำลังอะไรกำลังเปลี่ยนเนาะกำลังเปลี่ยนเทรนเป็นการลงต่อถูกไหมครับ เพราะงั้นก็เป็นไปได้ครับ ที่มันจะดันลงมาหลุด แต่ว่าผมเอาเป็นมุมมองหลักเนาะ ผมว่า C อาจจะยังไม่จบนะครับ ในมุมมองที่ C ยังไม่จบ มันก็เป็นภาพนี้แหละครับ ที่มันเป็นการดันลงมา เพื่อขึ้นไปทำ C ข้างบนนะครับ ลบนี้ด้วย มาเช็คข้างล่าง ตอนนี้มันยังไม่ถึงหนึ่งเนาะ ลงมาเนี่ยแถวแถว40ถึง33เนาะ ถ้ามีตรงเนี้ยมีการอะไร มีการทำลายโครงสร้างในภาพเล็กๆ ทำลายโครงสร้างในภาพเล็กๆ เราก็จะทำการ buy ขึ้นไปเนาะ แต่ถ้าไม่ buy เราจะก็ใส่ได้ครับ เราก็เล่นได้เนาะตรงนี้ stop loss เผื่อมานิดนึงประมาณนี้ หรือ 800 จุดก็ได้ตรงนี้ 28 ก็กำลังได้ นะครับจบตรงนี้ จบแล้วหนึ่ง segment แล้วก็มาดูครับ ปรับลึกเนาะ ย่อลึกกินเวลานาน กินเวลานานไหม มาดู ยังไม่นานเนาะต้องประมาณสักหนึ่ง ถ้าจบนี่อาจจะเป็น A แล้วขึ้นมา B แล้วค่อยลงมา C อีกรอบ แล้วค่อยขึ้น อย่างเงี้ยก็ได้นะเราลองมาดูเป้า ถ้ามันย่อมาตรงนี้จริง แล้วไม่หลุดเนาะสมมติว่าอ๋อเข้าตรงกรอบปึ๊บควรเห็นอย่างต่ำสามนะครับ ควรจะมาประมาณนี้ มาที่หนึ่ง มาหนึ่งตรงนี้นะครับสามจะทำหนึ่งไหม ควรจะทำเนาะ ถ้าเป็นสามอย่างน้อยมันต้องดันมาหนึ่งเท่าของ segment ก่อนหน้าตรงนี้ มาแต่ปกติเราก็จะรอลุ้นของ M3 ที่มันเป็นสามขยายเนาะ ก็จะมา28ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ยอล่อเอ่อรอย่อเนาะ ถ้าตรงเนี้ยเป็นการปรับลึกแล้ว เราควรจะได้เห็นการสลับเนาะ หรือ alternation ตรงนี้ที่เป็นรูปแบบที่มันเล็กนะครับ ประมาณนี้ เราห้าขึ้นไปต่อนะครับ ห้าขึ้นไปต่อประมาณไหน ก็ดูครับ ลักษณะที่ห้าจะขึ้นไปต่อ ห้าก็จะมาประมาณนี้ กรอบตรงนี้แหละ ผมว่าไม่หลุดปึ๊บตรงนี้นะครับ เท่ากับว่ามันก็ overlap มาทำเป็น strong V รูปใหญ่ จบนี่ จบ C นี่ ประมาณนี้เนาะตัวนี้ กดตรงนี้เราก็มา TP ขั้นต่ำตรงนี้ก็ได้ 13R แบ่งตรงนี้ปิด 50% แล้วก็มา take ตรงนี้ ประมาณเส้นแดงก็ได้ ตรงนี้อีก 50% นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ 20R เนาะแต่ว่ามันผมว่ามันอาจจะวิ่งตอนหลังปีใหม่ไปแล้ว มันน่าจะวิ่งตอนนั้นเนาะอันนี้เป็นหนึ่งมุมมองเนาะที่ถ้าสมมุติมันยังไม่จบนะครับ แล้วมีการรับของตรงนี้แล้วเด้งขึ้นไป ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นอะไร มันเป็นการจบล่ะเดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนกรอบตรงนี้เนาะถ้าเป็นการจบนะครับ จบไม่ทำ M3 นะลบ M B ตรงนี้ เอ๊ะไม่ใช่ B อันนี้ B ใหญ่เนาะ B ใหญ่จบนี่ B ใหญ่จบตรงนี้ นะครับ แล้ว C อะไร C เล็ก C เล็กจบนี่ C เล็ก ขอเป็นเส้นเล็กนะ จะได้ไม่ดูเกะกะตามาก C เล็กจบนี่ C เล็ก of B เนาะ C เล็ก of B ใหญ่นะครับ ก็ได้ก็มองเนี่ยจบอย่างเงี้ยได้เลย แล้วก็เทลงนะครับมาดูเป้า อันนี้มันเป็นเราต้องวัดจาก B เนาะเพราะมันเกินขอบเขตการเป็นซิกแซกมาเป็นแฟตเนี่ยแฟตมาวัดของ A เนาะนับจาก of A ลงมา รูปแบบนี้ลองวัดซิว่าเกินไหมวัดทีละอย่างปึ๊บเป็น weak B weak B มันจะลงมาลึกหน่อยเนาะถ้าเป็นลักษณะของ weak B weak B เราก็จะเห็นการทำอะไร การทำเทรนตรงนี้มานะครับ ตรงนี้มาขั้นต่ำ weak B เนี่ย นี่เลย กรอบนี้ กรอบเดิมที่ผมทำไป นี่ weak B สามารถมาขนาดนี้ได้เนาะ ไม่เกิน หรือว่าไม่เกิน 161.8 เนี่ย คือขอบเขตที่สุด ตรงนี้ อาจจะมาเหลื่อมๆ หลุดไปนิดหน่อย เราก็กลับขึ้นไปได้ จบตรงนี้ A แล้วถ้ามันไม่มีการหลุดขึ้นไปเอา ผมมองเอาหลุดฐานตรงนี้ไปก่อน อันนี้เป็นหนึ่งที่ดี หรือมุมมองเฝ้าระวังนะ ถ้ามันมาเนี่ยหลุดฐานตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็อาจเป็นหนึ่งดันลงมาอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ ครับอาจจะมาหลุดตรงนี้ แล้วก็เด้งอีกที ก็ได้นะครับ C ห้าก็อาจจะมายาวหน่อย ตรงนี้ อย่างเงี้ย ได้นะไอ้ตรงเนี้ยเราค่อยมาดูเนาะ เป็นมุมมองสำรอง อันนี้เราลาเวลไว้ อย่างเงี้ยนะครับ ดันหลุด ในกรณีที่มันดันหลุด เราจะมองเป็นภาพนี้เนาะว่าจบ B ละดันลงมา อย่างงี้ ตรงนี้มีอะไรไหม ขอดูก่อนนะครับ ชื่อ ก็ต้องลองดู มีตรงนี้เนาะ มีตรงนี้ เข้าตรงนี้ได้ พอดีเลย ตัว B ตรงนี้ เข้าเด้งขึ้นเนาะถ้ามันหลุดตรงนี้จริงนะครับ มันจะมีการเอฟเฟกต์ถ้ามันดันลงมาปุ๊บ มันจะมีเอฟเฟกต์แบบนี้ แบบแท่ง reject อย่างเงี้ย แบบนี้ หรือแบบนี้จบอย่างเงี้ยจริง และการดันลงไอ้การดันขึ้นนะครับ เราจะเห็นการ CHoCH ข้างล่างใน low time frame เนาะได้นะครับ ผมจะเล่นก่อนเนาะเล่น buy ก่อน ถ้าเสียก็ไม่เป็นไรเนาะเสียตรงนี้1 R เอง หลุดตรงนี้มาเราค่อยมาเล่นรับของตรงนี้ก็ได้นะครับ เล่นสวิงตรงนี้มา ในมุมมองของแบบเนี้ย อย่างนี้แทนเนาะอันนี้คือมุมมองการเล่นสำรอง มุมมองการเล่นหลักตรงนี้ แต่ถ้าตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วมันหลุดมา อันนี้ก็ไม่ต้องเล่นนะต้องรอ confirm ก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปเข้า รอ confirm ก่อนแล้วเราค่อยเล่นเนาะก็ประมาณเนี้ยสำหรับของทองส่วน XRP ยังไม่ดันลงมาเนาะไม่รู้จะขึ้นไปต่อหรือเปล่า ลองวัดดูสิต้องลงมา ผมว่ามันต้องลงมา ต้องดันลงมาเนาะหนึ่งอะลองมาดูถ้าเป็น 1x ได้ไหม เป็นได้เนาะ 1x อาจจะเป็น 1x แทนเนาะ นี่เกิน 167.8 ของสองคลื่นเนาะ ตรงนี้ อาจจะกลายเป็น จบหนึ่ง segment ใหญ่ตรงนี้ ดันมาจบหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ดันลงมาเก็บของ ขึ้นต่อนะครับ ได้เหมือนกันเพราะงั้นโซนที่น่าเล่นรับของก็คือ ตรงนี้หนึ่งไม้เนาะ ตรงนี้หนึ่งไม้ นี่เนาะ รับของเส้นน้ำเงินนะครับ รับของเส้นน้ำเงิน SL ตูดเหมือนเดิมนะครับ นี่สองราคานี้ที่เราจะเล่น ส่วนตัวของ XRP stop ตรงนี้ บวกเข้าเนาะสองไม้ เข้ากาวเข้าไปเลย ขั้นต่ำคือเนี่ยหรือว่าจะเอาแบบ make sense นิดนึง จบฟรีตรงนี้จริง ก็ประมาณนี้ครับ หัวนี้หรือตรงนี้ก็ได้ ประมาณนี้เนาะรับประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวของ XRP ประมาณนี้ครับ เทสลาไปแล้วก็ประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้สองแผนสองมุมมองอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะผมไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาอัปเดตให้เฉยๆเนาะผมอาจจะพักๆนิดนึงเนาะช่วงนี้ ช่วงปีใหม่ผมอาจจะพักไม่ค่อยได้เข้าไปคุยด้วยหรือว่าอะไรเนี่ยอาจจะทำตามคลื่นอย่างเงี้ยให้เรื่อยๆเนาะแต่ผมพักไม่ได้เล่นนะครับ หรืออาจจะมีเล่นแวะๆเล่นบ้างเนาะก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ขอบคุณที่มารับฟังนะครับ เป็นจบด้วย ขอบคุณมากๆ ผมหวังว่า อาจจะได้อะไรไปสักอย่างเนาะที่สละเวลามาฟัง ผมหวังว่าคุณจะได้อะไรสักอย่าง อาจจะไม่ใช่รูปแบบของเทคนิคโดย 100% นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำในพวกตามคลื่นเนี่ย คือผมทำให้เห็นเนาะว่า เราควรจะจัดการยังไงนะครับ วางแผนยังไง หลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ แนวคิด ผมก็ถ่ายทอดไปให้เรื่อย ๆ เนาะ ไม่ได้กั๊ก ไม่ได้อะไรให้นะครับ ไม่ได้หวังตังค์ด้วย เพราะว่าถ้าเทรดอย่างเดียวตังค์ผมก็ได้แล้วนะครับ ตังค์ผมก็ได้แล้วเนาะ ผมไม่ได้จะหวังให้พวกคุณ มาจ่ายค่าเรียนค่าสอนอะไรเงี้ยผมทำผมเพื่อแบ่งปันเนาะ เพื่อให้ทุกคนได้อยู่รอดในตลาดนี้ได้ และมี mindset ที่ดีนะครับ ไอ้พวกเนี้ยจริง ๆ อะ เราค่อยมาตามเล่นก็ได้ บางทีอะ เราเล่นแค่แบบแนวรับแนวต้าน หรือแบบระบบอะไรระบบหนึ่งที่มันง่ายที่สุดอะ อืม ที่มันง่ายที่สุดทำอะเทรดยังไงซิให้มันไม่เจ๊งอะถ้าคุณทำได้อะผมบอกเลยว่าไอ้เทคนิคต่อไปที่คุณศึกษา เดี๋ยวคุณก็เทรดแล้วคุณก็จะได้เองครับ อืม คุณก็จะอยู่รอดเอง เทรดยังไงก็ได้ ให้อัตราการได้คุ้มเสีย มันเกิดสม่ำเสมอเนาะแค่เนี้ยคุณก็อยู่ในตลาดนี้ที่รอดนี้รอดแล้ว แค่นั้นแหละครับ ก็ประมาณนี้เนาะไปละไปละ